ว่าที่แชมป์โลกทีมอิสระ bk8 Gresini Racing รู้หรือไม่เคยมีนักแข่งไทยในทีมนี้ ที่มาเป็นยังไง MotoRival จะพาไปดูกัน ในการแข่งขัน MotoGP ฤดูกาลล่าสุด พวกเราหลายคนก็น่าจะเริ่มเห็นกันแล้วว่านักแข่งคนไหนหรือทีมอะไรมีแววเฉิดฉายในฤดูกาลนี้ ซึ่งม้ามืดที่หักปากกาเซียนคนนั้นก็คืออเล็กซ์ marquez จากทีม bk8 Gresini Racing ที่ทำผลงานติดโพเดียมแทบทุกสนามไม่ว่าจะในการแข่งขันจริงหรือ sprint race แถมมีแววคว้าแชมป์ทีมอิสระในฤดูกาลนี้อีกด้วย ทีมแข่ง Gresini Racing ถูกก่อตั้งโดยฟาอุสโต เกรซินีอดีตนักแข่งชาวอิตาเลียนดีกรีแชมป์โลกในรุ่น 125 ซีซี จากปี 1985 และปี 1987 แต่หลังจากที่เขาเกษียณตัวเองจากหน้าที่นักแข่ง ต่อมาในปี 1997 เขาเลือกที่จะเปิดตำนานด้วยการสร้างทีมแข่งรุ่นใหญ่คลาส 500 ซีซี โดยเข้ามารับหน้าที่ทำทีมอิสระภายใต้สังกัดของ Honda ร่วมกับนักแข่งชาวบราซิล อเล็กซ์ บารอส ซึ่งทีมหน้าใหม่นี้ก็สามารถขึ้นโพเดียมได้ตั้งแต่ฤดูกาลแรกที่ลงแข่งขัน ต่อมาในปี 1999 พวกเขาเปลี่ยนจากการทำทีมในรุ่นใหญ่มาสู่รุ่นกลางในคลาส 250 ซีซี และถือเป็นช่วงเวลาที่ Gresini Racing เฉิดฉายและสร้างชื่อเสียงมากที่สุด เพราะสามารถคว้าชัยชนะและคว้าโพเดียมมาได้หลายครั้งตลอดฤดูกาลร่วมกับรอริส คาปิลอสซี่ และตามมาด้วยผลงานใหญ่ระดับแชมป์โลกกับนักแข่งชาวญี่ปุ่นไดจิโร่ คาโตะในปี 2001 ในช่วงเวลาหลายปีหลังจากนั้น Gresini Racing ก็มีทั้งช่วงขาขึ้นและขาลงไม่ต่างจากทีมแข่งอิสระรายอื่น มีการเปลี่ยนคลาสขึ้นลงตามช่วงเวลา บางฤดูกาลก็สามารถทำทีมแข่งได้ทั้งในรุ่นกลางและรุ่นใหญ่ รวมถึงการรับตำนานนักบิดมาโก ซิมอนเซลลี่ผู้ล่วงลับเข้ามาร่วมทีมในปี 2010 และในปี 2012 พวกเราก็เริ่มได้เห็นนักแข่งชาวไทยในเวทีระดับโลกอย่างฟิล์มรัฐภาควิไลโรจน์ที่ลงแข่งในทีมไทยฮอนด้าเกรซินีโมโต2และในปีถัดมาติงโนตทิติพงศ์วโลกรก็ได้เข้ามาร่วมทีมแข่งนี้ด้วย เรียกได้ว่าทีมอิตาลีรายนี้ใกล้ตัวคนไทยมากกว่าที่คิด ก้าวสำคัญครั้งใหญ่ใน MotoGP เกิดขึ้นในปี 2025 เมื่อพวกเขาเปลี่ยนจากการรับหน้าที่ทำทีมอิสระให้กับ Honda มาเป็นการรับหน้าที่ทำทีมแข่งอย่างเป็นทางการให้กับค่ายรถสัญชาติตัวเองอย่าง Aprilia Racing Team Gresini กับนักแข่งชื่อดัง อัลวาโร บาติสตา และสเตฟาน บราเดล ก่อนที่ทาง Aprilia จะแยกทางกับ Gresini และมาทำทีมของตัวเองในฤดูกาล 2022 ซึ่งในระหว่างปี 2015 ถึงปี 2021 ทีมแข่งรายนี้ก็ปั้นนักบิดหน้าใหม่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเอเนีย บาสเตียนินี ฟาบิโอ ดิจิอันนันโตนิโอ รวมถึงฮอเก้ มาติน ที่ตอนนั้นสามารถคว้าแชมป์โลกในรุ่น Moto3 มาได้สำเร็จ นอกจากนี้ในปี 2019 ซึ่งเป็นปีที่เราได้เห็นการแข่งขันรถมอเตอร์ไซค์พลังงานไฟฟ้าอย่าง Moto E เป็นครั้งแรก Gresini Racing ก็เป็นทีมแข่งแรกที่ประเดิมแชมป์โลกรายการนี้ร่วมกับแมตเตโอ เฟอร์รารี่และเรื่องเศร้าก็เกิดขึ้นเมื่อผู้ก่อตั้งทีมฟาอุสโต เกรซินีเสียชีวิตจากโควิด -19 ทำให้ผู้นำทีมอิสระรายนี้ต้องเปลี่ยนมือมาสู่นาเดีย พาโดวานีผู้เป็นภรรยา ซึ่งการเปิดตัวอีกครั้งในฐานะทีมอิสระเต็มรูปแบบในปี 2022 พร้อมกับรถแข่งคันใหม่จากดูคาติ นักแข่งตัวตึงอย่างเอเนียบาสเตียนินีและฟาบิโอ ดิจันนันโตนิโอ ก็ถือว่าเริ่มต้นได้อย่างสวยงาม เพราะพวกเขาสามารถคว้าแชมป์มาได้ถึง 4 สนามในปีนี้ ถึงแม้ว่าจะเป็นทีมอิสระที่ใช้รถแข่งคันใหม่ก็ตาม ต่อมาในปี 2024 พวกเราก็ได้เห็น Dream Team ที่ไม่คิดว่าจะสามารถเกิดขึ้นจริง โดยเฉพาะกับทีมแข่งอิสระที่ไม่มีงบมากนัก นั่นคือการจับคู่พี่น้อง marquez โดยทั้งอเล็กซ์และมาร์คต่างก็สามารถทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยม ทั้งขึ้นโพเดียมและคว้าชัยชนะให้กับทีมมาได้หลายสนาม และล่าสุดในปี 2025 Gresini ก็ได้รับ title sponsor มาประดับรถของตัวเองเป็นครั้งแรกนั่นก็คือ BK8 จนกลายเป็น bk8 Gresini Racing ซึ่งในปีนี้เราก็ได้เห็นม้ามืดอย่างอเล็กซ์ marquez สามารถทำผลงานยอดเยี่ยมจนคนดูอย่างเราต้องตกใจ เพราะสามารถขึ้นโพเดียมในตำแหน่งรองแชมป์ได้แบบต่อเนื่อง 7 จาก 8 race และถ้าผลงานของพวกเขายังดีแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็มีลุ้นได้เห็น bk8 Gresini Racing สามารถขึ้นมาเป็นแชมป์โลกประเภททีมอิสระได้สำเร็จ และไม่แน่ก็อาจจะมีลุ้นเป็นแชมป์ประเภทนักแข่งด้วย
หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย